โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ใน Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา Update ข่าวสารของเกม 7 บาปที่เหลือกันครับ ซึ่งรายละเอียดในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปเนี่ยน่าจะไม่ยาวนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูทีละอันกันเลยครับ อ๋อ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ วันนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นผมเข้าเว็บไซต์ที่แปลกไปนะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับฟังก์ชันโน้ตในเพจ Facebook มันไม่สามารถใช้งานได้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดภาษาไทยนะครับ ต้องไปอ่านรายละเอียดผ่านทางฟอรัมไปก่อนครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยมาดู Update ข่าวสารของเพจต่างประเทศแทนครับ โอเค เราก็ไปดูเนื้อหาแรกกันเลยครับสำหรับวันนี้สำหรับข้อมูล Update แรกนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ในโรงเตี๊ยมนะ ที่ปกติมันแจกสร้อยคอ SSR นะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันไม่มีแจกนะครับไอ้กิจกรรม 3 เกลอนะครับ แต่ครั้งนี้ครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับสร้อยคอ SSR แบบเต็มรูปแบบครับ ในรอบนี้ถ้าเราเคลียร์ทั้งหมดนะครับ เราจะสามารถรับสร้อยคอวิวัฒน์ SSR ได้ถึง 5 เส้นเลยครับสำหรับกิจกรรมพัฒนาในรอบนี้ต้องบอกว่ามันอยู่นานมากนะครับ คือปกติเนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่ 2 สัปดาห์นะ แต่อันนี้เนี่ยเขาเขียนว่าหลังจาก maintenance วันที่ 25 นะครับ หรือว่าวันนี้จะอยู่ยาวไปถึงวันที่ 22 เดือนหน้านะครับ เดือน 9 เลย พูดง่ายๆก็คือเกือบ 1 เดือนเต็มๆเลยนะ สำหรับวิธีเข้าร่วมตรงนี้ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะ เพื่อนๆก็กดไปที่โรงเตี๊ยมนะครับ แล้วก็มองไปที่ซ้ายบนมันจะมีปุ่มอีเวนต์ครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษของหอคอยโซกาเลสนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มเติมกิจกรรมฉลองก่อนครบรอบครึ่งปีนะครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดมันเป็นกิจกรรมฉลองก่อนครบรอบนะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมอีเวนต์อันนี้เนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นครับ จะเริ่มตั้งแต่หลัง maintenance นะครับไปจนถึงเดือน 9 วันที่ 1 ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันจะมีกล่องพิเศษเพิ่มเติมมานะ โดยแต่ละคอนเทนต์เนี่ยเราจะสามารถรับกล่องได้จำกัดครับ อย่างเช่น Event Dungeon นะครับ อันบนเนี่ยเราจะสามารถรับได้สูงสุดวันละ 5 กล่องนะ และแต่ละกล่องมันก็จะประกอบไปด้วยของตามนี้เลยครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเปิดกล่องเนี่ยแล้วจะได้ของตามนี้ทั้ง 3 ชิ้นนะ เพราะว่าเขามีดอกจันอยู่ด้านล่างครับ เวลาเราเปิดกล่องเราจะได้ของหนึ่งอย่างจากใน list นะครับของแต่ละกล่องนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครดวงดีนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้ม โดยเฉพาะกล่องของ Event Dungeon นะครับ ถ้าเพื่อนๆดวงดีจริงๆเนี่ย เผลอๆอาจจะได้สร้อยคอวิวัฒน์ระดับ SSR วันเดียว 5 อันเลยก็เป็นไปได้นะ ก็ของรางวัลก็จะตามนี้เลยนะครับ โดย Event Dungeon เนี่ยเราจะสามารถรับกล่องได้วันละ 5 กล่องนะครับ Enchant Dungeon นะครับ หรือว่า Dungeon ขวดยาได้ 10 กล่อง Evo Dungeon Dungeon สมุดเราก็สามารถได้วันละ 10 กล่องเช่นกัน และสุดท้าย Dungeon Gold นะครับ ก็จะได้ 10 กล่องเช่นกันครับ ต่อมาก็จะเป็นตารางของกิจกรรมสัปดาห์นี้นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับสัปดาห์แห่งการฟาร์มนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะลด stamina 50% ทุกอย่างเลยครับ โดยจริงๆแล้วตอนนี้มันก็เริ่มลด 50% stamina แล้วนะ ผมคิดว่าถ้าใครที่เล่นมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับ คือตั้งแต่เมื่อวานต้องบอกว่ามันเริ่มลด stamina 50% ของด่านสงครามบอสแล้วนะ แล้ววันนี้เนี่ยก็ยังลดอยู่ครับ และในวันที่ 27 นะครับ ก็จะลด 50% stamina ใน free stage ครับ ส่วนวันที่ 29 เนี่ยก็จะลด 50% stamina ในหอคอยโซกาเลสนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในรอบนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาถึง 3 อย่างด้วยกันนะครับ อีเวนต์แรกนะครับ เมื่อเราเคลียร์ครั้งแรกเนี่ยจะได้รับขวดน้ำยา potion อัพ EXP นะ โดยด่าน potion ตรงนี้เนี่ยเราสามารถลงได้สูงสุดวันละ 5 รอบครับ ต่อมาอีเวนต์ที่ 2 นะครับจะเป็นครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีเวนต์ rerun แหละ ทั้ง 2 อันเลยนะครับ เมื่อเราเคลียร์ครั้งแรกเราจะได้รับขวด stamina นะ แล้วก็สุดท้ายครับ ตั้งแต่วันที่ 29 นะครับ จนไปถึงวันที่ 6 นะครับ ใครที่ stamina ไม่พอใช้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปซื้อในร้านค้าได้นะ และเราจะได้รับเป็น 2 เท่าเลยครับ แต่สำหรับใครที่เล่นมาเยอะ แล้วก็เปิด Gacha เยอะนะครับ ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเสียเพชรไปซื้อ stamina แล้วนะ เพราะว่าเหรียญเงินของเพื่อนๆเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีกันหลายร้อยอยู่นะครับ และสุดท้ายครับ bundle นะครับ โดย bundle ในรอบนี้เนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามาถึง2 bundle ด้วยกันครับ หรือว่า Package พิเศษนะ Package แรกเลยก็จะเป็น Package เพชรครับ โดยระยะเวลาเนี่ยเราสามารถซื้อได้ภายในประมาณ 1 เดือนนะ แล้วก็ Package ที่2นะครับจะเป็น Package เพชรพร้อมกับตั๋วสุ่ม 11 ครั้งของตู้ Arthur 3 ใบครับ ก็สำหรับ Package นี้นะครับราคาเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ ก็สำหรับ Package นี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ ก็ถ้าเรามาดูตรงนี้นะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะแจกตั๋ว Arthur มาทั้งหมด 14 ใบใช่ไหมครับ จากที่เราจะเปิดได้ 10 step 1 รอบกับวนมาถึง step ที่ 4 นะ เราก็จะได้เพิ่มอีก 3 step ครับ ก็จะมาถึง step ที่ 7 ตรงนี้นะ แล้วก็ต้องมาดูอีกทีครับว่า Package อันนั้นเนี่ยมันขายกี่อันนะ แต่ว่าถ้ามันขายเป็น 2 แพ็คนะ แล้วเพื่อนๆซื้อครบ 2 แพ็คนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับการันตี Arthur SSR สีฟ้า 2 ตัวนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป Update ข่าวสารในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปข่าวสาร Update ที่เร็วที่สุดของผมแล้วมั้งสำหรับใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วดูเว็บไทยไม่ได้นะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของเว็บต่างชาติ อันนี้ที่ผมดูแล้วกัน ให้เพื่อนๆไว้ใต้คลิปด้วยครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูกันเองได้นะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ